สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็ทุกท่านที่ตามมาจากแฟนเพจหวานชูก้า Love Chinese Novel and Series นะคะ เราเก็บรายละเอียดกันค่ะในเวอร์ชั่นละครนะคะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ดาราจักรรักลำนำใจตอนที่ สี่สิบเก้า นะคะ เมื่อเฉิงเส้าชางนางเอกของพวกเราเปิดประตูห้องเข้าไป ก็พบกับหลิงปู้อีถือดาบ ยืนอยู่ท่ามกลางกองศพที่เกลื่อนกลาด เขาหันมามองนางแล้วเอ่ยว่าเจ้าไม่ควรมาเลย นางถามเขาไปว่าท่านเป็นใครกันแน่ หลิงปู้อีหรือฮั่วอู่ซาง เขาตอบว่าไม่ว่าเขาจะเป็นใคร แต่หัวใจนั้นเป็นของนางเสมอ นางถามเขาอีกว่าทำไมต้องเป็นวันนี้ด้วย เขาค่อยๆเดินเข้ามาเอ่ยว่าวันแต่งงานของเจ้ากับข้าถูกกำหนดเรียบร้อยแล้ว หากข้าแต่งกับเจ้าไปแล้ว และค่อยมาแก้แค้นทีหลัง จะทำให้สกุลเฉิงติดร่างแหไปด้วย นี่แค้นนี้เป็นของสกุลหัว ข้าจะไม่ยอมให้เจ้าต้องมาเดือดร้อนด้วยเป็นอันขาด เซาชางได้แต่จ้องหน้าเขาน้ำตาไหลพราก นางยังไม่ทันจะเอ่ยอะไร เสียงด้านนอกก็ดังขึ้นว่าหลิงปู้อีใช้ตราพยัคฆ์โดยมิชอบ มีพระบัญชาให้ล้อมจับไว้ หากก้าวออกนอกประตูเพียงก้าวเดียว ข้าไม่เว้น ตอนนั้นทั้งอาเฟยและอาชีที่เลือดท่วมตัวก็หันมามองนายน้อยอย่างเป็นห่วง หลิงปู้อีบอกกับเซาชางทั้งน้ำตาว่า เขาไม่มีทางให้ถอยแล้ว เรื่องที่เขาทำเขาจะรับผิดชอบด้วยตัวเองเจ้ากับข้าแยกกันตรงนี้ ไม่ต้องพบกันอีกตลอดไป เมื่อเซาชางได้ยินคำนั้นนางถึงกับสะอื้นไห้ อาชีกับอาเฟยพยายามช่วยกันพยุงตัว หมายจะลุกขึ้นออกไปพร้อมกับนายน้อยของเขา แต่หลิงปู้อีก็จับไหล่เขาไว้บอกให้พวกเขามีชีวิตอยู่ แล้วหลิงปู้อีก็ก้าวออกไปเพียงลำพัง หลิงปู้อีค่อยๆก้าวออกมาที่หน้าจวนโห แม่ทัพจื่อน้องชายของใต้เท้าจัว โจทย์เก่าของเขายิ้มเยาะรอเขาอยู่ แล้วสั่งทหารม้าให้เตรียมเล็งหน้าไม้ไปทางเขา โดยคุมตัวกองทัพของสกุลเฉิงไว้ข้างๆ เขาตะโกนบอกหลิงปู้อีว่า เจ้าเคลื่อนทัพด้วยเรื่องส่วนตัว พวกข้าจะมาจับเจ้าไปดำเนินคดี หากขยับแม้แต่ก้าวเดียว จะฆ่าไม่เว้น แต่หลิงปู้อีก็ยังคงเดินออกมาโดยไม่ยอมหยุดทหารคนแรกยิงลูกดอกเข้าไปปักที่อกของเขาทันที แต่เขาหาได้หวั่นกลัวไม่ ใช้ดาบในมือตัดปลายลูกดอกทิ้ง แล้วยังเดินหน้าต่อไป แม่ทัพจั่วตะโกนบอกอีกว่าเจ้ากาขัดราชโองการหากยังเดินเข้ามาอีกข้าจะยิงธนูพร้อมๆกับเอาชีวิตของเจ้าแต่หลิงปู้อีเขาก็ยังไม่ยอมหยุดทำเอาทั้งหยวนอี้แล้วก็เฉิงซือเป็นห่วงยิ่งนักลูกธนูดอกต่อไปพุ่งเข้าปักที่ขาของเขาทำให้เขาถึงกับทรุดลงแต่หลิงปู้อีก็ดึงมันทิ้งพยุงตัวขึ้นตะโกนออกมาว่ามาเลยแม่ทัพจั่วที่รอโอกาสอยู่แล้วตะโกนสั่งทหารทันทีว่าฆ่ามันแต่ตอนนั้นก็มีเสียงฝีเท้าม้าวิ่งเข้ามาอย่างเร็วทุกคนหันไปดูก็เห็นว่าเป็นเฉิงเซาชางที่ควบม้าตรงมาที่หลิงปู้อีตอนนี้ทั้งอาชีและอาเฟยวิ่งออกมาอย่างรวดเร็วตรงเข้าใช้ตัวกระแทกม้าของแม่ทัพจั่วจนทำให้ม้าของเขาตกใจสะบัดเขาตกลงจากหลังม้าเฉิงเซาชางฉวยโอกาสนี้ยื่นมือไปดึงตัวหลิงปู้อีขึ้นม้ามากับนางแล้วรีบควบหนีไปทันทีเฉิงสื่อเห็นลูกสาวทำดังนั้นหลุดปากออกไปอย่างดีใจว่าดีมากทำได้ดีสมกับเป็นลูกสาวข้าเฉิงสื่อจริงๆแล้วตะโกนตามหลังว่าเหนียวเหนียวหนีเร็วหนีไปเร็วๆเข้าผิดกับเซียวหยวนอีที่มีสีหน้าวิตกเป็นอย่างมากแม่ทัพจั่วรีบตะโกนบอกทหารให้ตามไปเซาชางพาหลิงปู้อีหนีมาจนถึงหน้าผาโดยมีพวกทหารตามมาติดๆหลิงปู้อีตอนนี้แทบจะหมดสติอยู่แล้วแต่ก็ยังพอมีสติอยู่เฉิงเซาชางยังคงทำท่าปกป้องเขาอยู่แม้จะรู้ตัวว่าถูกต้อนจนมุมแล้วหลิงปู้อีกระซิบบอกนางว่าอย่างโง่อีกเลยนี่เป็นเส้นทางที่ข้าเดินคนเดียวคนที่ร่วมทางไม่ควรเป็นเจ้านางเอ่ยทั้งน้ำตาว่าหากท่านไม่เห็นข้าเป็นคนร่วมทางงั้นข้าขอถามท่านต่อหน้าป้ายวิญญาณของท่านแม่ท่านที่เรากัดแขนสาบานนับว่าเป็นอะไรข้าเคยบอกแล้วว่าท่านไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวท่านไม่ต้องกลัวข้าจะร่วมเป็นร่วมตายกับท่านหลิงปู้อีที่ยังคงบอกว่าเขาไม่มีทางเลือกอื่นและนางก็ไม่ควรมาแต่นางก็ตวาดบอกเขาไปว่าแต่ข้าก็มาแล้วตระกูลเฉิงทุกคนมาเพื่อท่านท่านบอกว่าตั้งแต่เด็กท่านไม่เคยได้รับความรักอย่างจริงใจข้าก็มารักท่านแล้วท่านบอกว่าข้าชอบบรรยากาศครอบครัวครอบครัวข้าก็ให้ท่านแล้วแล้วทำไมท่านจะละทิ้งความแค้นคิดถึงข้าให้มากไม่ได้เล่าหลิงปู้อีเขาเอ่ยว่าสำหรับเจ้าแล้วมันเป็นเพียงความแค้นหนึ่งของบ้านเมื่อสิบห้าปีก่อนแต่สำหรับข้าแล้วมันคือการเห็นด้วยตาตัวเองความแค้นที่อัดแน่นอยู่ในใจหลายปีเจ้าไม่รู้หรอกว่าข้าน่ะนอนไม่หลับทุกคืนข้างหูมีแต่เสียงร้องทุกข์จากวิญญาณที่ล่วงลับที่เมืองเดียวดายเบื้องหน้าล้วนเป็นภาพนองเลือดของพ่อแม่พี่น้องที่ตายอย่างอนาถทั้งหมดนี้มันหนักเกินไป ข้าวางไม่ลงข้ารู้ว่าข้าผิดต่อเจ้าตอนนี้ข้าเป็นนักโทษของใต้ล่าแล้วมีเพียงความตายเท่านั้นที่จะทำให้เจ้าหลุดพ้นจากโทษไม่ทำให้ครอบครัวเจ้าเดือดร้อน เศร้าชางเอ่ยต่อว่าหลิงปูอีหากวันนี้เจ้ากล้าทิ้งให้ข้าอยู่คนเดียวข้าขอสาบานต่อฟ้าชาตินี้จะไม่ยกโทษให้เด็ดขาดและทุกภพทุกชาติก็จะไม่ยกโทษให้เด็ดขาดหลิงปูอีเขากลับตอบมาว่าข้าเองก็ไม่หวังจะให้เจ้ายกโทษให้อยู่แล้วเจ้ากับข้าสิ้นวาสนาต่อกันแล้วพอนางได้ยินคำนี้ก็แทบจะขาดใจไม่นึกว่าหลิงปูอีเขาจะพูดมันออกมาทางด้านแม่ทัพจั่วก็สั่งทหารให้เตรียมธนูแล้วสั่งให้ฆ่าแม่นางเฉิงไปพร้อมกันเลยหลิงปูอีที่ได้ยินดังนั้นจึงสั่งเสียนางเป็นครั้งสุดท้ายว่าให้นางมีชีวิตอยู่ต่อให้ดีขอโทษนะแล้วก็ผลักตัวเองลงเหวเบื้องหลังไปทันทีเฉิงเซาชางรีบลงจากหลังม้าตะเกียกตะกายไปที่ปากเหวร้องเรียกเขาเสียงหลงพวกทหารรีบเข้ามาคว้าตัวนางเอาไว้นางจึงทำได้แต่ร้องเรียกชื่อของเขาเท่านั้นนางร้องไห้จนหมดสติไปเพราะความเสียใจอย่างหนักต่อมาก็ถูกพาตัวกลับไปที่จวนทุกคนต่างเฝ้าปฏิบัติหยอดยาหยอดน้ำแกงเพื่อหวังจะให้นางฟื้นแต่ก็ไม่เป็นผล นางยังคงนอนนิ่งไม่ไหวติงเฉิงส่งถึงกับสบถออกมาด้วยความโกรธว่าหลิงปูอีผู้นี้ทำให้เหนียวเหนียวทรมานถึงเพียงนี้หากข้าเจอที่ไหนจะจัดการเขาทันทีตอนนั้นชิงชงก็เข้ามาบอกทุกคนว่าองค์ชายสามพาคนบุกเข้ามาบอกว่าจะพาคุณหนูไปเดี๋ยวนี้เซียวหยวนอีเอ่ยปากออกมาว่าเขาคิดจะพาเหนียวเหนียวไปที่ใดกันแน่แล้วก็ออกไปเผชิญหน้ากับองค์ชายสามทันทีพวกเขาถวายความเคารพแล้วหยวนอีก็เอ่ยว่าขอให้เขาให้เกียรติกันด้วยแม้ครอบครัวเฉิงจะถูกกักบริเวณเพราะให้ความช่วยเหลือหลิงปู้อีแต่ท่านก็ไม่อาจจะมาลบหลู่รังแกได้ตามอำเภอใจด้านในเป็นเรือนสตรีไม่อาจให้ผู้ชายบุกเข้ามาได้ตามใจแต่องค์ชายสามก็เอ่ยว่าวันนี้คงต้องล่วงเกินเสียแล้วเขาจะต้องพบกับเฉิงเซาชางให้ได้หากไม่พบก็จะไม่จากไปเฉิงสื่ออดไม่ได้จึงเอ่ยว่านี่มันจะรังแกกันมากเกินไปแล้วแต่องค์ชายสามก็ตอบว่าพวกเจ้าต่างหากที่รังแกกันเกินไปปกติจื่อเฉิงดีต่อแม่นางเฉิงแค่ไหนทุกคนก็รู้วันนี้ไม่ว่าอย่างไรนางก็ต้องช่วยจื่อเฉิงอีกครั้งแต่ทั้งเฉิงสื่อและเซียวหยวนอีก็ยังขวางไว้ไม่ยอมให้องค์ชายสามเข้าไป บอกว่าหลิงปู้อีเป็นคนผิดสัญญาก่อน ตระกูลเฉิงเราทำดีที่สุดต่อเขาแล้ว เพื่อช่วยเขาเรายอมเข้าคุก แต่เขากลับทอดทิ้งเหนียวเหนียวก่อน ดูซิใครจะกล้าแตะต้องลูกข้าบ้าง ด้านเฉิงเซาชางที่นอนสลบอยู่ด้านใน ค่อยๆลืมตาขึ้นมา ได้ยินเสียงท่านแม่ที่ขวางทางองค์ชายสามสุดใจอยู่ข้างนอก จึงค่อยๆเดินออกมาตอนนั้นองค์ชายสามพูดว่าจือเฉิงนั้นเป็นตายยังไม่รู้ แต่เซาชางแค่ป่วย เสียงของเซาชางดังขึ้นว่าแล้วเขาตายหรือยัง เมื่อองค์ชายสามเห็นนางก็เอ่ยว่าเฉิงเซาชางข้าคงต้องทำให้เจ้าผิดหวังแล้วเซาชางเข้าใจในความหมายนั้น ค่อยๆทรุดตัวนั่งตรงบันไดเอ่ยว่า ในเมื่อยังไม่ตายก็ดีแล้ว องค์ชายสามมาแสดงอำนาจที่ตระกูลเฉิงของข้า คงต้องมีเรื่องอื่นอยากพูดเป็นแน่ องค์ชายสามถอนหายใจแล้วเอ่ยว่า ตอนนี้เขามีความผิดใหญ่หลวง สังหารบิดา เคลื่อนพล ใช้ตราพยัคฆ์โดยพลการ เช้าวันนี้มีขุนนางกว่าสิบแปดคน ยื่นกล่าวโทษเขา ต้องการลงโทษตายแก่เขา เศร้าชางตอบว่านี่เป็นเส้นทางที่เขาเลือกเองนี่ จะมีวิธีอะไรได้ องค์ชายสามคิดว่าเขาควรจะมีจุดจบเช่นไรล่ะ หนีไปสุดล่าหรือซ่อนตัวปิดบังชื่อแซ่แต่ภายใต้พื้นฟ้าล้วนเป็นผืนฟ้าของกษัตริย์ เขาจะหนีไปไหนได้ หรือจะเฝ้าคอยทุกวันให้ฝ่าบาทครบร้อยปี แล้วองค์ชายสามสำเร็จการใหญ่แล้วเขาจึงค่อยออกมา ข้าเดาว่าหากต้องหลบซ่อน ปิดบังชื่อแซ่เขายอมตายเสียดีกว่า และหากเขาตายไปจริงๆข้าก็จะตายไปกับเขา มีอะไรน่ากลัวกันองค์ชายสามกำลังจะพูดอีก แต่นางก็บอกเขาว่าไม่ต้องพูดแล้ว ถึงวันนี้ท่านไม่มา ข้าก็จะต้องเข้าวังเอง แต่เซียวหยวนอีก็ห้ามนางไว้บอกว่าเจ้ายังไม่หายดี เฉิงสื่อก็พูดว่าไปเพื่อเจ้าหมอนั่นมันไม่คุ้มเลยนะ เขาจะเป็นตายร้ายดีอย่างไรก็ช่างสิ เซาฉางพยุงกายลุกขึ้น บอกกับท่านพ่อท่านแม่ว่าในวังมีหมอหลวงอยู่ พวกท่านไม่ต้องห่วงหรอกยิ่งไปกว่านั้นองค์ชายสามรอข้าโต้แย้งแทนเขาอยู่ เขาจะปล่อยให้ข้าเป็นอะไรไปได้ล่ะ องค์ชายสามจึงให้คนแบกเกี้ยวพานางเข้าวังทันที เมื่อพ้นประตูวังนางก็ลงเดินไปกับเขา นางถามเขาว่าองค์ชายสามกับจื่อเฉิงสนิทกันตั้งแต่เมื่อใด ที่เจดีย์เหยียนฮุย คนที่ข้าบังเอิญพบก็คือท่านกับจื่อเฉิงสินะองค์ชายสามยอมรับว่าใช่ เขากับจื่อเฉิงไม่ได้ไม่ลงรอยกันอย่างที่คนข้างนอกเห็น ตอนจื่อเฉิงเข้าวังใหม่ๆไม่ทันระวัง ถูกคนแกล้งจนตกน้ำ ข้าเองเป็นคนช่วยเขาขึ้นมา นางรีบแย้งว่าไม่ใช่รัชทายาทเป็นคนช่วยหรอกหรือ เขาตอบว่าจื่อเฉิงมีนิสัยรักสันโดษชอบอยู่เงียบๆข้าเองก็เช่นกันตอนนั้นเขาอยู่ตรงนั้นข้าก็เลยดึงเขาขึ้นมานางเปรยออกมาว่าท่านสองคนสมคบคิดกันมาตั้งแต่เด็กเลยหรือ องค์ชายสามจึงทำมือให้พวกทหารที่ติดตามออกไปก่อนแล้วดุนางว่าเจ้าพูดเหลวไหลอะไรฮองเฮาและเสด็จแม่ของข้าไม่เคยข้องเกี่ยวกันเพื่อไม่ให้เกิดคำครหาข้าจึงไปมาหาสู่เขาน้อยมากครั้งนั้นที่เจดีย์เหยียนหุยเป็นท่านลุงที่โน้มน้าวให้จื่อเฉิงสนับสนุนข้าแต่เขาไม่ตอบตกลงแล้วเจ้ารู้ได้อย่างไรว่าวันนั้นเป็นเราสองคนนางจึงตอบว่าวันนั้นเขากินขนมชิงเหลินเข้าไปจนมีไข้สติเลือนลางตอนข้าดูแลเขาก็เจอหยกแขวนอีกครึ่งชิ้นที่ข้าทำหายที่เจดีย์เหยียนหุยตอนที่ข้าอยู่ที่เจดีย์ได้ยินเสียงแค่คนสองคนจึงนึกว่ามีแค่สองคนแต่ที่จริงน่าจะมีสามและคนที่สามก็คือจื่อเฉิงองค์ชายสามยอมรับว่านางเดาไม่ผิดจื่อเฉิงไม่อยากทำร้ายเจ้าและคำนึงถึงความปลอดภัยของเจ้านางจึงเอ่ยว่าพวกท่านวางแผนกันมานานแล้วจริงๆนางควรจะแสดงความยินดีกับองค์ชายสามที่ใกล้จะสมดังใจแล้วองค์ชายสามหันมาตวาดนางว่าจื่อเฉิงเขาไม่ได้คิดจะทำนางติดร่างแหไปด้วยจริงๆนางก็เถียงว่าแต่เขาก็ทำไปแล้วเขาก็เป็นคนเช่นนี้ทั้งสง่าผ่าเผยและมีเลศในคลุมเครือ นางเดินไปแล้วพูดว่าเขาช่วยชีวิตข้าโดยไม่สนสิ่งใดและละทิ้งข้าโดยไม่สนสิ่งใดเช่นกัน องค์ชายสามดึงแขนของนางเอาไว้แล้วถามว่าเจ้ามั่นใจว่าจะโต้แย้งแทนจื่อเฉิงได้จริงหรือ นางพูดว่าข้าบอกแล้วหากเขาไม่รอดชีวิตข้าก็จะชดใช้ให้เขาด้วยชีวิตแล้วก็รีบเดินไปอีกองค์ชายสามเดินตามหลังแล้วเอ่ยกับนางว่ายามมีภัยจวนตัวเช่นนี้แต่เจ้ายังกลับมีแผนการชัดเจนแจ่มใสราวกับคนนอกจนไม่รู้ว่าอะไรคือร่วมเป็นร่วมตายอะไรคือความว้าวุ่นนางหันมามองหน้าเขาอย่างหาเรื่องเอ่ยไปว่าข้าหมักเหล้าเป็นและสามารถหมักให้เข้มที่สุดบริสุทธิ์ที่สุดออกมาให้ข้าสร้างกังหันน้ำได้สะดวกว่องไวยิ่งกว่าช่างฝีมือทำสามารถประหยัดแรงงานคนและสัตว์ได้สามในสิบส่วนข้าก่อเตาเผากระเบื้องเป็นกระเบื้องของข้าทนทานเหมือนแผ่นกระเบื้องในวังสามารถประหยัดทั้งคนและเงินไปได้กว่าครึ่งจะมีหลิงปู้อีหรือไม่ข้าก็ยังเป็นสตรีที่ใช้ชีวิตอยู่ได้เป็นอย่างดีและข้าก็มีพ่อแม่ที่ต้องดูแล แต่ไม่อาจเป็น เพราะว่าข้าเป็นสตรีแล้วควรถูกคนพูดฉอดฉอดใส่ว่าสามีเจ้าจะตายอยู่รอมร่อทำไมเจ้าไม่ไปตายเป็นเพื่อนเขาไม่อาจเป็นเพราะว่าข้าเป็นสตรีแล้วควรถูกปิดหูปิดตาตั้งแต่ต้นแม้แต่สามีตนเองชื่อแซ่อะไรเป็นไข่ข้าก็ไม่รู้สองวันก่อนแต่งงานข้าก็เดาออกแล้วในใจยังเฝ้าปรารถนาว่าเขาจะบอกข้าแต่ตอนนี้ข้าไม่เคยโกรธเขาและไม่เคยเครียดแค้นเพราะหากเป็นข้าข้าก็จะเป็นคนใจจืดใจดำเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวท่านบอกว่าเขาปฏิบัติต่อข้าด้วยความจริงใจข้าก็ยินดีคว้านร่างกายตนเองเอาหัวใจออกมาให้เขาดูข้าจะไม่ปฏิบัติต่อเขาด้วยความจริงใจได้อย่างไรเขาช่วยชีวิตข้าข้าก็จะใช้ชีวิตตอบแทนหากวันนี้ข้าช่วยชีวิตเขากลับมาไม่ได้ข้าก็จะชดใช้ด้วยชีวิตข้าไม่รักตัวกลัวตายอย่างแน่นอนหากวันใดที่ข้าอยากตายก็เพราะข้าใช้ชีวิตจนเบื่อแล้วไม่ได้หมายความว่าข้าอยากร่วมเป็นร่วมตายกับใครเป็นอันขาดถึงหลิงปู้อีจะเป็นคนที่ข้าชอบมากที่สุดบนโลกใบนี้แต่ข้าก็ยังเป็นตัวข้านางพูดจบก็เดินตรงเข้าไปยังประตูวังชั้นในปล่อยให้องค์ชายสามมองตามด้วยความรู้สึกที่เคารพนางมากขึ้นกว่าเดิมในท้องพระโรงตอนนี้ฝ่าบาทมีสีหน้าเศร้าสร้อยคอยฟังเสียงขุนนางทั้งล่าชุยโยทูลขอให้เห็นแก่คุณงามความดีของเขาแต่ใต้เท้าจั่วก็กัดไม่ปล่อยอ้างว่าเรื่องความดีกับฆ่าคนวางเพลิงมันคนละเรื่องกันหลิงปู้อีจะสังหารบิดาตัวเองแก้แค้นให้มารดาเช่นนี้ไม่ได้หยวนซานเจียนก็ช่วยแย้งว่าคดีนี้ยังสืบไม่กระจ่างใต้เท้าจั่วก็ตัดสินว่าแม่ทัพหลิงสังหารคนเพื่อให้ความยุติธรรมแก่ฮั่วฮูหยินอย่างนั้นหรือหรือว่าท่านรู้ต้นสายปลายเหตุตั้งแต่ต้นจนจบอย่างชัดเจนมานานแล้วทั้งสองฝ่ายต่างก็โต้ตอบกันไปมาจนองค์ชายสามเดินพาเฉิงเส้าชางเข้ามาถามว่าพวกเจ้าพูดกันพอหรือยังเขาทูลต่อฮองเตว่าพวกเขาถูกเลี้ยงดูรักกันดั่งพี่น้องอนาคตของจื่อเฉิงก็เปรียบดั่งผ้าไหมที่ปักด้วยดิ้นทองเหตุใดจึงต้องสังหารบิดาให้พวกเจ้ากล่าวประณามเขาใต้เท้าจั่วยังยืนยันว่าเขาสังหารบิดาทุกคนต่างก็รู้ดีแต่เฉิงเส้าชางก็เถียงว่าเขาไม่ได้สังหารบิดาทำเอาทุกคนหันมาทางนางนางพูดต่ออีกว่าวาทะของใต้เท้าจั่วน่าเสียดายที่ผิดตั้งแต่ประโยคแรกแต่เขาก็แย้งว่านางมาโต้แย้งเพื่อหลิงปู้อีเพราะเขาทำอะไรเพื่อนางมากมายทั้งตอนนั้นที่บุกมาตีเขาถึงกรมการตรวจการนางเอ่ยว่าท่านกลัวคนจะไม่รู้หรือว่าท่านน่ะจับคนแก้แค้นส่วนตัวถึงได้ย้ำเตือนพวกเราตลอดเวลา เรื่องที่ฝ่ายตรวจการโดนตีไต่เท้าจั่วจึงรีบฟ้องฝ่าบาทว่าวันเกิดเหตุนางอยู่กับหลิงปู้อีจึงจะขอให้จับตัวนางมาไต่สวนด้วยแต่ฝ่าบาทก็ไม่ได้สนใจคำพูดเขาพระองค์หันไปถามเฉิงเซาชางว่าเมื่อกี้เจ้าพูดว่าอะไรจื่อเฉิงมิได้สังหารบิดาหรือนางจึงรีบกราบทูลว่าหลิงอี้ไม่ใช่บิดาผู้ให้กำเนิดจื่อเฉิงบิดาผู้ให้กำเนิดเขาคือแม่ทัพหัวซงเมื่อนางเอ่ยออกมาทำเอาทุกคนในท้องพระโรงถึงกับตกตะลึงเพราะไม่มีใครรู้มาก่อนเลยฝ่าบาทต้องเสด็จไปใกล้ๆให้นางพูดใหม่นางก็ยืนยันว่าจื่อเฉิงคือทายาทที่เหลืออยู่เพียงคนเดียวของแม่ทัพหัวซงหัวอู่ซางท่านชุยโยเองที่อยู่ในท้องพระโรงก็ถึงกับอ้าปากค้างไปกับเรื่องนี้เช่นกันมีเพียงใต้เท้าจั่วที่เอ่ยว่าเจ้าเป็นภรรยาเขาเพื่อช่วยเหลือเขากับเอ่ยวาจาเหลวไหลนางพูดกับฮ่องเต้ว่าหลายปีมานี้หลิงปู้อีไม่อาจปรนนิบัติอยู่ข้างกายของฮั่วฮูหยินฝ่าบาททราบเหตุผลหรือไม่ว่าทำไม แล้วเขามีหน้าตาเหมือนเฉิงหยางโหหรือไม่ฉุยโยจึงรีบเอ่ยว่าจือเฉิงมีหน้าตาไม่เหมือนเฉิงหยางโหจริงๆด้วยแต่เหมือนกับแม่ทัพฮั่วมากกว่าฝ่าบาทเมื่อตรองดูแล้วถึงกับเป็นลมเซไปจนกงกงรีบมารับไว้ทันพระองค์ค่อยๆทรุดตัวนั่งลงต่อหน้าเซาชางแล้วสั่งให้นางพูดต่อนางจึงเล่าว่าบุตรชายแท้ๆของแม่ทัพหัวอูสั่งนั้นแพ้เมล็ดชิงเหลินแต่บุตรชายของหลิงอี้หลิงปู้อีกลับชอบกินขนมชิงเหลินที่สุดวันนั้นหัวหูหยินเตรียมขนมชิงเหลินไว้ให้เขาจือเฉิงปฏิเสธไม่ได้จึงทานลงไปคืนนั้นเขามีผื่นขึ้นทั้งตัวไข้สูงไม่ลดตั้งแต่วันนั้นหม่อมฉันก็คาดเดาในใจจนกระทั่งงานเลี้ยงวันเกิดของเฉิงหยางโหเขาบอกหม่อมฉันกับปากตนเองว่าเขาเป็นบุตรชายของท่านหัวโหผู้ร่วงรับหัวอูซางส่วนหลิงอี้นั้นเป็นคนร้ายตัวการทำให้เมืองเดียวดายแตกทำให้แม่ทัพหัวสิ้นชีพอย่างอนาถทุกอย่างที่จื่อเฉิงทำไปเพียงแค่แก้แค้นให้บิดาฮ่องเต้เมื่อได้ฟังเรื่องทั้งหมดถึงกับทรุดตัวลงอย่างหมดแรงเซาชางหันไปทางท่านชุยโยแล้วถามเขาว่าท่านโหจำได้ไหมตอนที่ฮั่วฮูหยินจะสิ้นลมนางพูดว่าอะไรเขาจึงนึกถึงสิ่งที่นางพูดได้ก่อนตายนางคร่ำครวญหาอาหลีบอกว่าแม่มาหาเจ้าแล้วแต่ใต้เท้าจั่วก็แย้งว่าแค่คำพูดเนี่ยเชื่อถือไม่ได้หรอกไม่มีหลักฐานอันใดหยวนซานเจียนจึงรีบเอ่ยว่าหากท่านต้องการหลักฐานก็ต้องรีบช่วยแม่ทัพหลิงขึ้นมาจากใต้หน้าผา เฉิงเส้าชางบอกว่าตอนนี้นางได้พูดความอัดอั้นตันใจของจื่อเฉิงแล้ว เขาเองก็อาจไม่มีหลักฐาน ถึงตอนนี้แม้แต่ตัวเองเป็นบุตรชายของใคร ก็หมดหนทางจะพิสูจน์ เฉิงหยางโหตายแล้ว คนตายไม่อาจให้การได้ แต่หากเขามีชีวิตอยู่ก็ต้องยืนกรานว่าเขาเป็นพ่อแท้ๆของจื่อเฉิง จื่อเฉิงเองก็มิอาจแก้ต่างฝ่าบาทจื่อเฉิงอับจนหนทางแล้วจริงๆ ถึงได้วางแผนเช่นนี้ แต่เท้าจั่วยังไม่ยอมหยุด พูดเอาแต่อ้างว่าจะพูดอะไรก็ต้องมีหลักฐาน เซาชางทนไม่ไหวหันไปตวาดเขาว่า ก็ท่านไม่มีเหตุผลจริงๆ ใต้เท้าจั่วกล่าวชอดชอด เช่นนี้มุ่งหมายจะผูกมัดความผิดทั้งหมดให้จื่อเฉิง แท้จริงแล้วเพื่อระบายความโกรธหรือเพื่อความยุติธรรมกันแน่ ตัวท่านเองย่อมรู้อยู่แก่ใจแต่ใต้เท้าจั่วก็ยังเถียงนางอีก จนองค์ชายสามทนไม่ไหวสั่งให้เขาหุบปาก แล้วเอ่ยว่าท่านเป็นผู้ตรวจการหรือเป็นหญิงปากตลาดกันแน่ เสด็จพ่อยังอยู่ในตำหนัก เจ้าพูดจ้อไม่หยุด คิดจะหมิ่นเบื้องสูงอย่างนั้นหรือ แต่ฝ่าบาทก็เอ่ยเบาๆว่าพวกเจ้าพอกันได้หรือยัง เขาคืออาหลี่หรืออาเจิง เราย่อมมีวิธีพิสูจน์อาเจิงตอนเด็กๆ เราเคยเจอเขาบนตัวเขามีปาน สัญลักษณ์พิเศษ ส่วนเซ้าชางก็ชิงพูดขึ้นมาว่าเป็นหัวพยัคฆ์เล็กๆ แต่มีหูสามหู อยู่บริเวณต่ำกว่าเอวด้านหลังลงไปครึ่งนิ้ว นางบอกว่าตอนเขาไข้สูงนางเช็ดตัวให้เขาและเคยเห็นมันฝ่าบาทได้ยินดังนั้นก็เอ่ยยังดีใจว่าถูกต้องเป็นปานพยัคฆ์สามหู แล้วบอกกงกงให้ส่งคนไปช่วยเขาขึ้นมาจากหน้าผาโดยเร็ว เอาหมอหลวงสองสามคนแล้วก็เอาอาหารไปด้วย ไว้เขากลับมาเราต้องเอาตัวเขาไปที่หน้าป้ายวิญญาณของพ่อเขาฟาดเสียให้ได้ เขานี่มันไม่ได้สติเลย มีอะไรทำไมไม่บอกเอาตัวไปเสี่ยงทำไม ใต้เท้าจั่วเห็นว่าชักจะไม่ได้การรีบลุกขึ้นมากราบทูลความผิดของหลิงปู้อีที่ใช้ตราพยัคฆ์ของรัชทายาทแอบเคลื่อนทัพย้ายทหารเอง ฝ่าบาททนไม่ไหวหันมาตวาดเขาว่าเจ้าอยากให้ข้าไปรับโทษแทนอาเจิงเองจึงจะพอใจงั้นหรือทำเอาใต้เท้าจั่วถึงกับยอมเงียบปากลง ตอนนั้นเฉิงเซาชางมองเข้ามาทางเขานางยังจดจำคำพูดของแม่ทัพจั่วที่สั่งให้ฆ่านางรวมไปกับหลิงปู้อีได้อย่างขึ้นใจเมื่อนางออกมาจากท้องพระโรงจึงรีบบอกองค์ชายสามให้ระวังตอนช่วยจือเฉิงกลับมาด้วยเพราะแม่ทัพจั่วไล่ฆ่าเขาไปตลอดทางไม่เคยคิดจะเกลี้ยกล่อมให้เขายอมจำนนกลับยิ่งบีบให้เขาไปจนถึงหน้าผาสั่งยิงธนูโดยตรงหากไม่เป็นเช่นนั้นเขาคงไม่กระโดดหน้าผาลงไปแน่ องค์ชายสามจึงตอบว่าข้าเข้าใจแล้วข้าไม่มีทางปล่อยพวกเขาไว้แน่เรื่องวันนี้ต้องขอบใจเจ้ามากรอจื่อเฉิงกลับมาข้าจะให้เขาขอโทษเจ้าอย่างงามแน่นอนจื่อเฉิงรักเจ้าถึงเพียงนี้ต่อไปต้องฟังคำเจ้าแน่นอนแล้วก็รีบขอตัวไปช่วยจื่อเฉิงทันที ทางด้านของจื่อเฉิงเองตอนนี้เขานอนหมดสติอยู่ที่ชะง่อนผามือข้างหนึ่งเกี่ยวติดกับเถาวัลย์ไว้ซึ่งสิ่งที่เกี่ยวเขาเอาไว้ก็คือสายพินเศร้าชางที่เขาผูกที่ข้อมือมาโดยตลอดเขาค่อยๆลืมตาขึ้นมาเรียกชื่อเศร้าชางออกมาแล้วก็หมดสติไปอีกครั้งโอ้โหจบแล้วนะคะสำหรับตอนที่ สี่สิบเก้า ค่ะเรื่องราวก็เข้มข้นจริงๆเลยนะคะโอ้โหแต่ดูไปแล้วมันก็บีบหัวใจค่ะเพราะว่าฉากช่วงนี้จะยังอยู่ในช่วงของดราม่านะคะเดี๋ยวตามหวานไปเก็บรายละเอียดกันต่อในเวอร์ชั่นละครนะคะตอนที่ห้าสิบค่ะเดี๋ยวพบกันนะคะมีความสุขมากๆค่ะสวัสดีค่ะ